ว่าพระภิกษุในพุทธศาสนาเวลานี้ท่านผู้ฟังแบ่งเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายปริยัติ มุ่งในการศึกษาท่องบนตำรา ดูหนังสือส่วนมากอยู่ตามวัดในเมืองหรือว่าหมู่บ้าน เขาเรียกคามวาสีคือพระบ้าน อีกฝ่ายหนึ่งก็มุ่งศึกษาปฏิบัติ อยู่ตามป่าตามเขาที่สงบสงัดสะดวกแก่การปฏิบัติก็เรียกฝ่ายอรัญญวาสีคือพระป่า หรือว่าพระธุดงค์กรรมฐาน นะ คุณสมชายมีโอกาสบวชแล้วก็ไปจำพรรษาอยู่กับอาจารย์ที่เป็นพระป่าก็ได้รู้ได้เห็นอะไรต่ออะไรเกี่ยวกับพระป่าพอสมควรเช่นว่า ได้เห็นข้อวัดปฏิบัติของพระป่าได้เห็นการกินอยู่ขบฉันของท่านได้ฟังการเทศน์การสอนของท่านแล้ว ปรากฏว่ามีความสุขสงบร่มเย็นมีกำลังใจในการปฏิบัติธรรม ธรรมะของพระป่าหรือว่าการสอนการเทศน์ของท่านนั้นผู้คนนิยมฟังเยอะเพราะว่าการเทศน์ของพระป่าไม่มีพิธีรีตอง มีแต่เนื้อล้วนๆแล้วก็ตรงจุดสุดยอดคือเทศน์เรื่องจิตและการอบรมจิต ซึ่งนำไปสู่ความหลุดพ้นโดยเฉพาะ ท่านก็มักจะขอร้องให้ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมวางตำรับตำราและความรู้ต่างๆที่ได้เล่าเรียนมาเสียก่อน ไม่ให้ศึกษาธรรมจากตำราแต่ว่าให้ศึกษาจาก ในกายในใจของตัวเอง ให้ศึกษาธรรมจากกายของเรานี้ใจของเรานี้เท่านั้นเอง คำเทศคำสอนของพระป่าส่วนใหญ่จะฟังดูรุนแรงและหนัก บางองค์ก็ดูว่าท่านดุด้วยซ้ำไป คุณสมชายเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบท่องเที่ยวไปสาะหาครูบาอาจารย์ใครว่าที่ไหนมีครูบาอาจารย์เก่งๆอ่าเป็นต้องดันด้นไปกราบนมัสการ ฟังเทศฟังธรรมจากท่านเสมอเกือบจะเรียกได้ว่าแทบจะทุกวัดนะ อาจารย์ท่านหนึ่งก็เคยเรียกคุณสมชายไปเตือน พอทีได้แล้วไม่เหนื่อยมั่งหรือยังไง เอาแต่ขับรถขึ้นขึ้นลงลงไปเหนือไปอีสานจนเกือบจะทั่วแล้ว ใครว่ามีพระอรหันต์อยู่ที่ไหนเป็นต้องไปกราบไปไหว้ ทำตัวเป็นนักล่าพระอรหันต์ไปได้ หยุดนาทีเถอะไม่ต้องไปไหนหรอก ถ้าอยากจะรู้ธรรมเห็นธรรมก็ให้หยุดอยู่กับที่ นั่งลงดูกายดูใจของเราเท่านี้นะศึกษาให้เข้าใจตามสภาพความเป็นจริงของเราแค่นี้ก็พอการไปเที่ยวเสาะหาครูบาอาจารย์ไปฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็เอาความรู้ที่ได้ยินได้ฟังมานั่งคุยกันมาเถียงกันมาทะเลาะกันอวดกันว่า อของอาจารย์นั่นสิดีอาจารย์นั่นสิดีฉันเคยไปกราบหลวงปู่นั่นอาจารย์นี่ไปมาแล้วนะสิบกว่าวัดแล้ว ไม่ได้อะไรหรอกนะ ตัวเองจะไปกี่วัดไปเจอมากี่สิบอาจารย์ก็ตาม ยังเป็นคนขี้โลภขี้โกรธขี้โมโหขี้งอนอยู่นั่นน่ะมันไม่มีอะไรดีขึ้นน่ะให้ไปร้อยวัดก็ไม่มีอะไรดี เสียทีที่ได้พบปะครูบาอาจารย์เปล่าๆไม่ได้ประโยชน์อะไร ในทางตรงกันข้ามถ้าไปพบครูบาอาจารย์แต่ละท่านแต่ละองค์มีปฏิบัติ ข้อปฏิบัติ อย่างไร เราก็เอามาประยุกต์ใช้นะ สำหรับชีวิตประจำวันของเราอันนี้จะเป็นประโยชน์นะ คำเทศคำสอนของท่านเราตั้งใจกำหนดจดจำมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันเอามาแก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ของเราเราก็จะได้ประโยชน์คุ้มค่า เสียเวลาเสียเงินเสียทองในการเดินทางไปกราบไหว้นมัสการท่าน พวกเราในส่วนใหญ่มักจะชอบไปวัดไปไหว้ท่านอาจารย์โดยจุดประสงค์ไปขอชมบุญบารมีของท่าน ไปดูสภาพวัดป่า เปลี่ยนบรรยากาศ ก็คือไปเที่ยวอะพูดง่ายๆนะ ไปดูวัดป่าไปดูโบสถ์วิหารไปดูศาลา แล้วก็เอามาคุยกันเนี่ยฉันไปทำบุญทอดพระป่าทอดกฐินมาแล้วสามวัดแปดวัดได้บุญเยอะ ขอแบ่งส่วนกุศลให้เธอด้วยนะเออไม่รู้ไปได้บุญกุศลอะไรที่ไหนมาไปเที่ยวมา เวลาท่านอาจารย์ท่านเทศท่านสอนก็ไม่ค่อยตั้งใจสนใจฟัง ก็ไม่ค่อยจะได้อะไรเท่าที่ควรทั้งที่คำเทศของพระป่านะสำนวนโวหารนั่นลึกซึ้งนะ ท่านบอกอย่างนั้นนะ ทีนี้คุณสมชายก็นึกถึงพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรศิษย์เอกองค์หนึ่งของพระอาจารย์ใหญ่อาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ วาทะของอาจารย์ฟั่นเนี่ยท่านมีว่า ตัวบุญน่ะคือใจสบาย เย็นอกเย็นใจ ตัวบาปคือใจไม่สบายใจเดือดใจร้อน ถ้าใจเราทำดีแล้วทำอะไรก็ดีไปไหนไปไหนก็ดีทำการงานก็ดีทำราชการก็ดีครอบครัวก็ดีพี่น้องก็ดีชาวบ้านร้านตลาดก็ดีประเทศชาติก็ดีอ่า ถ้าใจดีนะ เราเป็นผู้ก่อกรรมก่อเวรก่อภัยไม่มีใครก่อให้ ไม่ใช่เทพบุตรเทพธิดามาสร้างให้ พี่น้องสร้างให้พ่อแม่สร้างให้ไม่ใช่ กรรมนี่เราสร้างของเราเอง ส่วนบุญบุญคือความสุขบุญคือความเจริญบุญคือคุณงามความดีแล้วมันดีตรงไหนเนี่ยมันสุขตรงไหน เงินเขาก็ไม่ได้ว่าเขามีสุข ถามดูสิว่าเงินน่ะเจ้ามีความสุขไหมเฉยเงียบนอนเงียบ นี่แหละถ้าใจเราไม่สงบมันก็ไม่มีความสุขถ้าใจเราไม่ดีความดีมันก็ไม่มี มันเกิดตรงไหนก็ดับตรงนั้น ไม่รู้จักที่เกิดจะไปดับที่อื่นมันก็ดับ ไม่ดับอ่าดับไม่ได้ อุปมาเหมือนดับไฟฟ้า ดับดวงนี้ดวงนั้นยังอยู่ดับดวงนั้นดวงอื่นยังอยู่ คนฉลาดนี่เขาดับ ดึงออกจากหม้อแบตเตอรี่ มืดหมดทั่วพระนครเลยทีนี้ อันนี้ไปดับ จิตดวงเดียว ดับได้หมดไม่ต้องไปดับตาดับหูดับจมูกดับลิ้นดับกาย ดับที่ใจดับทีเดียวดับหมดเพราะทั้งหมดนี่มันเกิดจากใจ ทีนี้จะถามเรื่องความพ้นทุกข์เป็นยังไงพูดง่ายๆก็คือจิตเราไม่ทุกข์ มันก็พ้นทุกข์แต่จิตยังมีทุกข์อยู่มันก็ไม่พ้น ครับเหล่านี้ก็ล้วนจะเป็น วาทะคำสอนของพระอาจารย์ฝั้นอาจารโรยอดพระป่าองค์หนึ่งท่านใช้คำพูดง่ายๆสั้นๆแต่ว่ามีความหมายลึกซึ้ง ผู้ฟังต้องนำไปพินิจพิจารณาใคร่ครวญ ถึงจะได้เห็นคุณประโยชน์ หลวงปู่ดูลอตุโลท่านก็เป็นพระป่าอีกรูปหนึ่งที่คุณสมชายได้เคยไปกราบนมัสการฟังธรรมจากท่าน หลังจากที่หลวงปู่ดูลท่านธุดงค์ไปทั่วภาคอีสานท่านข้ามไปฝั่งลาวฝั่งเขมร ในเมืองไทยก็ตระเวนไปทั่วสระบุรีลพบุรีรวมเวลาธุดงค์อยู่ตามป่าเขาเนี่ยสิบเก้าปี ท่านก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็มรณภาพไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก วาทะของหลวงปู่ดูลเนี่ยน่าฟังน่าคิดน่าพิจารณา เป็นวาทะสั้นๆแต่ได้ความกระจ่างชัดและสมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุด หลวงปู่ดูลท่านกล่าวว่าจิตที่ส่งออกนอกเนี่ย เป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกเนี่ยเป็นทุกข์ จิตเห็นจิต มันจึงจะเป็นมรรค ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิต เป็นนิโรธ ผู้ใดหลงไหลในตำราและอาจารย์ ผู้นั้นก็ไม่อาจจะ พ้นทุกข์ได้ แต่ว่าผู้ที่จะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องอาศัยตำราและอาจารย์เหมือนกัน มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งนำผ้าห่มอย่างดีไปถวายหลวงปู่ดูล เสร็จแล้วก็ไปกราบเยี่ยมท่านอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอให้ท่านเอาผ้า มาห่มให้เขาถ่ายรูปด้วยเพราะว่าตอนถวายเนี่ยไม่ได้ถ่ายไว้ จะขอให้หลวงปู่เนี่ย ห่มผ้าผืนนั่นแหละที่เคยถวายหลวงปู่ก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ต้องหรอก แม้ว่าเขาจะขอร้องเป็นครั้งที่สองที่สามท่านก็บอกว่าไม่ต้องไม่จำเป็น สุภาพสตรีคนนั้นก็ลากลับไปแล้ว พระ อีกองค์ท่านก็ไม่ค่อยสบายใจก็ถามหลวงปู่ว่า โยมเขาไม่ค่อยพอใจหลวงปู่ทราบไหมครับหลวงปู่ก็ยิ้มยิ้ม รู้อยู่ ที่เขามีความไม่พอใจก็เพราะว่าใจเขามีความไม่พอ คราวหนึ่งมีโยมผู้ชายสี่ห้าคนมาจากต่างจังหวัดเข้าไปหาหลวงปู่ดูท่าทางจะเป็นนักเลงพระ พวกนิยมเครื่องรางของขลังก็คุยกันถึงอาจารย์อื่นๆว่าให้ของดีของวิเศษแก่ตัวแล้วก็ควักกันออกมาอวด มีทั้งเขี้ยวหมูตันเขี้ยวเสือหนังหน้าเสือหน้าผากเสือ ต่างคนต่างก็อวดอ้างว่าของตัวดีวิเศษ มีคนหนึ่งก็กราบเรียนถามหลวงปู่ว่า เอออย่างอย่างไหนจะดีกว่ากันนะครับไอ้อย่างนี้กับอย่างนี้ครับฮะอย่างไหนวิเศษกว่ากัน หลวงปู่ก็บอกไม่มีดีไม่มีวิเศษอะไรหรอกของสัตว์เดรัจฉาน ว่างั้น อ่า เมื่อไฟไหม้จังหวัดสุรินทร์ครั้งใหญ่ผ่านไปผลคือความทุกข์ยากสิ้นเนื้อประดาตัวและเสียใจอะไรอาวรณ์ในทรัพย์สินถึงขั้นเสียสติไปก็มี หลายรายก็วนเวียนกันมาปรับทุกข์กับหลวงปู่เสมอ ว่าอุตส่าห์ทำบุญเข้าวัดปฏิบัติธรรมทำไมบุญกุศลถึงไม่ช่วยทำไมธรรมะไม่คุ้มครองป้องกัน ก็ทำให้หลายคนเลิกเข้าวัดทำบุญ หลวงปู่ท่านก็บอกว่าไฟน่ะมันทำตามหน้าที่ของมัน ธรรมะไม่ได้ช่วยใครในลักษณะนั้น หมายความว่าความวิบัติความเสื่อมสลายความพลัดพรากจากกันสิ่งเหล่านี้มันมีประจำโลกอยู่แล้ว ทีนี้ผู้มีธรรมะผู้ปฏิบัติธรรมะเมื่อประสบกับภาวะอย่างนี้จะวางใจยังไงถึงจะไม่เป็นทุกข์อย่างนี้ต่างหากศาสนาพุทธเขาสอนอย่างนี้เขาเรียนอย่างนี้กัน ไม่ใช่ธรรมะช่วยไม่ให้แก่ ช่วยไม่ให้ตาย ช่วยไม่ให้หิว ไม่ให้ไฟไหม้ไม่ใช่อย่างนั้น มีผู้ถามหลวงปู่ว่าพระปุถุชนคนธรรมดายังหนาด้วยกิเลส แต่ว่ามีความสามารถสอนคนอื่น ให้เขา ลุความเป็นอรหันต์ได้เนี่ยเคยมีบ้างไหมครับหลวงปู่ หลวงปู่ท่านบอกว่า หมอบางคนนะ รู้จักหมอไหม หมอหมอรักษาโรค หมอบางคนนะทั้งที่ตัวเองยังมีโรคอยู่ แต่เขาก็เคยรักษาคนอื่นให้หายจากโรคได้ก็มีอยู่ทั่วไปไม่ใช่เหรอ ครับนี่เป็นส่วนหนึ่ง ของวาทะโอวาทคำสอนของหลวงปู่ดูลย์อตุโลพระปรมาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังศิษย์เอกอีกรูปหนึ่งของพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโตครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับขออ้างภาษิตอัปมาทัง ปัสสันติ บัณฑิตย่อมสรรเสริญความไม่ประมาทสาธุชนคนใดไม่ประมาทบัณฑิตชาติทั่วกันสรรเสริญ เพราะผู้นั้นมั่นหมายฝ่ายเจริญท่านยอเยินสาธุสดุดี ถ้าชนใดฝ่ายชั่วมัวประมาทบัณฑิตชาติเตียนติตำหนิหนีเหมือนผู้นั้นพลันตายวายชีวีคงไม่มียาดมเรียกลมปราณ สวัสดีครับ